สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ไปเคลียร์กับจูดี้กันค่ะ เป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซี้มันแม่นแนวอยู่ติ ไปเบิ่งกันนะคะพี่น้อง อ้าย เจ้าเฮ็ดอีหยัง ข่อยคืออัพคลิปบ่ได้ เจ้าสารภาพมาเดี๋ยวนี้เลยว่างั้นข่อยยังอัพได้แล่นวืดๆอยู่
<laughs>
ฮะ ข่อยย่างมาจั่งใดคลื่นข่อยเสียบัดนี้
หยอกเล่นซื่อ
หยอกอีหยังมันบ่ไปเลย
<laughs>
ว่างั้นมันแล่นวืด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 อยู่
เอา เฮาสิไลฟ์สดแล้วเฮาก็เตรียมความพร้อมตัว
ป๊าดทำกันได้ลงคอ
เอ้ย
จั่งใดอัพอยู่นั่นหยุดกึกว่าหนึ่ง
โอ้หยอกซื่อหยอก
สิมาหยอกสิปิดให้ก่อนมา
ปิดบ่ได้
<laughs>
ปิดบ่ได้แล้ว
ดูดพี่น้องคะบ่ได้เบิ่งดอกคลิปเพิ่นดูดคลิปหนูมาเบิดแล้วเพิ่นดูดสัญญาณมาเบิดแล้ว
นี่
ไสมันเบิ่งจั่งใด
อันนี้ไลฟ์สดบ่ ไลฟ์สดบ่
บ่ได้ไลฟ์สดมันไลฟ์บ่ได้
นี่ไงมันก็บอกว่า ขึ้นแล้ว
แล้วดูดนำเฮาไปเบิดแล้ว
ยังไม่ขึ้นไลฟ์สดแต่ผมขึ้นสัญญาณไว้เฉยผมก่อกวนไง
พี่ปั๊บหนูย่างอัดคลิปมาว่าหันแหมคืนหนูเสียไปเบิดเลย หนูเตือนว่าแม่นคักๆจูดี้ไล่แต่ที่ไอ้เฮ็ดเส้นหนูย่างมาเลย มุ่งหน้ามาแม่นอีหลี
เราก็ดู เราก็
มีเรื่องเลยค่ะจูดี้ดูดสัญญาณหนูค่ะ
เราก็เข้าไปแล้วดูว่ามันวิ่งเท่าไหร่ พื้นที่แต่ละพื้นที่มัน
มื้อนี้ใส่ของเครือข่ายหยังให้ว่าซะเถอะ
เดี๋ยวAS กับ 2
เอกับทู
จะวิ่งดีกว่า
ตกลงอันใดแฮงกว่ากันเอกับทูตอนนี้
มันแล่นพอมันแล่นซ้ำๆกัน เนี่ย
วันนี้ทีมไลฟ์สดเตรียมตัวดูแบบชัดแต่ว่าพวกหนูลงคลิปของหนูคลิปยากเลยค่ะ ขอไวไฟเนี่ย
พอตอนนี้ไม่ทันแล้ว
เอา
ผมบ่มาขอแต่ ก่อนเห็นนะ ขอตอนเนี้ย
มันบ่ให้เชื่อมแล้วบ่
มันเป็นการดึงกันทั้งเบิดเลย
เอาบ่ ไวไฟก็บ่ให้สัญญาณก็ดูดนำเฮา
ไอ้เฮากะเทศไปซื้อ
เฮาสิบ่ให้กินไอศกรีมนำแล้วเด้อ
นะนี่แหละย้อนสิบ่ได้กินไอศกรีมนี่แหละสิบ่ได้ใส่
บ่ได้กินไอศกรีมนำแล้ว
อย่ามาใจร้ายอยู่นี่เด้ อย่ามาใจร้ายกับ
ถึงจะเป็นพี่เราเราก็ไม่ได้เกรงใจนะ
อย่ามาใจร้ายกับจูดี้นะ เพราะจูดี้ก็ไม่ได้ใจร้ายนะ
ใจร้ายนะ ทีมไล่
ไหนใจร้าย
ครูสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องมาพร้อมอุ๋งอิ๋ง มาพร้อมอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องค่ะ จักเดือนแล้วพี่ ก็ไม่สิ
โอ้เกือบปีแล้วมั้งตั้งแต่
ปีหนึ่งหรอ
มาก่อนน่าจะก่อนอุ๋งอิ๋ง งานหนึ่ง
งานหนึ่ง
ก่อนอุ๋งอิ๋งงานหนึ่งแล้วก็มา เปิดตัวน้องเลย แล้วก็ยาวเลยบัดนี้เปิด
สุดยอด
มาทุ่มเปิดตัวอุ๋งอิ๋งเปิดตัวพี่อ้อมแอม
โอ้ เป็นเซตใหม่เลย พร้อมกันเลย
ใช่ พร้อมกันยกเซตเลย
พี่น้องคะ หนูก็บ่ได้คิดว่าหนูสิมาพ้อลาวดอก มื้อมาออดิชั่นแหม เอา หนูว่า
เอา
ทีมงานนี่คือเป็นคุ้นๆ
คุ้นๆ เอา แต่คนเคยพ้อกันเนาะ มันก็คุ้นตั๊วเนาะ
บ่ได้แท้อ้ายเจ้าของ พี่น้อง
อีกแล้วเด้บัดนี้
ฮะ
อีกจักรอบแล้วเนี่ย
สิดึงอีกแล้ว
เมื่อกี้เราเอาไปหยอกแค่ 15,000
สิดึงมาเท่าไหร่อีกบัดนี้
20,000
ตาย พี่น้องคะ คลิปนี้เบิ่งมื้ออื่นค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะพี่น้อง หนูสิพยายามอัพให้มันได้ค่ะ บ่เป็นหยัง บรรยากาศหน้าเวทีตอนนี้ อีพ่ออีแม่เฮามาให้กำลังแรงใจกัน เริ่มมาปูสาดปูเสื่อแล้วนะคะ
เขาจะรู้ว่าที่นอนเสื่อใครอ่ะ เขาก็จะมาแย่งของด้วย
ป๊าด คุณยายเฮา อีแม่สวัสดีค่ะ ป๊าด อีแม่กินข้าวไปค่ะ ห่อมาแล้วเรียบร้อยพร้อม สุดยอดอีหลี อีแม่ มาแต่ไสค่ะคุณแม่ มันจักโลแม่จากนี่
มันว่าจักโล
ฮอด 30 บ่
โอ้ย เลย
เลยบ่
มื้อวันที่ 1 เพิ่นไปแสดงสี่แยกสนม สนมนั่น
จ้า
มันอำเภออยู่ แต่ว่ามันไกลกว่านี้นะ
มันไกลกว่านี้
ก็เลยมาทางนี้
คุณยายมากับไผเนี่ยค่ะ หลายคนบ่
สามสี่คน
สามสี่คน คุณยายก็ได้เบิ่งสาวน้อยนำเขาบ่นี่ ได้เบิ่งยูทูบบ่ค่ะ ยูทูบก็เบิ่งบ่
สาวเพิ่นเป็น FC เพิ่นก็เลยมานำหมู่ เขามาแต่กรุงเทพฯ ก็พามาเบิ่ง
ฉลองปีใหม่ มาเบิ่งหมอลำ สุดยอดอีหลี สุดยอดอีหลี อีแม่เฮามาไกลค่ะพี่น้อง มาแต่เว็น มาตั้งแต่ก่อนหมู่พุ้นเด้นี่ค่ะ
ไปทางไหนก็ไป
เขาว่าไปทางไหนก็ไป อยากเห็น
แต่ขาที่ไปบ่ทนเฮ้ย
<laughs> โอ้ย ซั่วหล่าสิฮอดอีแม่หล่าสิมีแฮงย่างบ่ซั่นเด้
เอาบ่ฮู้แล้วต้นนั้น
ลูกสิมีแฮงย่างบ่ แต่ลูกส่ำนี้ ลูกกับส่ำนี้อยู่ ถือว่าเพิ่นแข็งแรงเด้เนาะค่ะ คุณยายจักปีล่ะคะ ขออนุญาตเด้อ 73 โอ้ หนูบ่ทันได้ฮอดครึ่งอยู่
แต่เป็นลูกไปยังย่างบ่ได้ตัวเล่าได้
จำไหม แต่กี้เนาะ คุณแม่คะ อันคันบ่ได้ย่างก็สิบ่เป็นตาอยู่ เห็นแต่คุณยายเฒ่าอยู่บ้าน ยายหวินย่าง โอ้ย บ่เป็นตาอยู่ดอก กูต้องย่าง ว่าซั่น ย่างเบิดมื้อ เขาห้ามก็บ่อยู่ มันอันขี้ฮักขี้ฮอนบ่แม่ มันบ่เป็นตาไปตามา มันต้องได้ย่างเบิดมื้อ อีหลี ยายอยู่บ้านหล้าคือกัน ย่างเบิดมื้อ คันกูบ่ย่างกูสิป่วยแล้วว่ะ
คือสิไข้สิหนาวคือละว่ะ
ขี้ฮักขี้ฮอนจะต้องไปได้เก็บเห็ดเก็บขี้ตก เฮาล่ะคิดนำ ตาย เสียไปไสน้อยาย ไปหาเก็บขี้ตก
หาเก็บขี้ตก
อย่าว่าอีแม่ก็ไปนำเพิ่นเด้อ อีแม่ไป ได้ไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังอยู่บ่
ผ้าหาข้ามาไผ่วะ
ไข่
โอ้ หนูก็ว่าอยู่ทรงนี้บ่เป็นตาอยู่ซื่อๆน่ะนะ เป็นแต่เป็นคนดูคนมันอีแม่เฮา
เขาหายกับบ่พังแล้วก็นี้ไปเมื่อเขากลับกรุงเทพก็ไปเขาตัวแบบนี้
เห็นสิ่งเขาเป็นมาแต่กรุงเทพ
ลูกเมียกรุงเทพเขาก็ไปเฮ็ดเวียกเขา
เออ
คันลูกอยู่เขาห้ามเฮาเนาะแม่เนาะ
คันก็เออคันเขาบ่ไปก็ เขาจะสั่น
สวัสดีค่ะ ป๊าด อีแม่เล่าว่าคันลูกเมียเราก็สิไปเกี่ยวหญ้าคาคือเก่านั่นล่ะว่า อุ๊ยเกลียดจังได๋มาตำดากตึ้งๆ
สิหลายเนาะเกียดเนาะมันนั่นนั่น
เอาเขาก็สิได้ออกเพื่อไอ้นั่นช่องเจ้าที่บัดนี้
ป๊าด
เอา
ออกแล้วค่ะมาแต่กรุงเทพบ่ค่ะ หนู เราบอกหนูแล้วว่าคันลูกเมียเราสิไปเกี่ยวหญ้าคา
หลานเด้ หลานเด้
หลานบ่นี่ค่ะ
ไปซื้อแว่นตา
ไปซื้อเองมัน
โอ้
เขาไปซื้อแว่นตาเขามาส่งเขามาขอ
ยันบ่เห็นหุงอันให้ร้านไปซื้อแว่นตาให้ <laughs> ลืมแว่น
อืม
อยู่ไหนเบิ่งเลขไอ้รถบ่ได้ซื้อนำ
เห็นอยู่ที่แม่นบ่ค่ะคลิป
แม่น
445ออก544เนาะ
แม่นั่งเบิ่งอย่างดีบ่ได้
คนอีหยังมา กล้องอีหยังก็เป็นเลขเป็นโชคไปเบิดเนาะอุ้ย
เสียดายค่ะ เอากินข้าวก่อนได้กินยา
แต่หล้าก็ บ่มีบุญวาสนาดอกแม่นอนหลับ
อาบน้ำไปแล้วเขาก็ถามอาบ
หลับ อาบแล้ว หลับตั้งแต่10 โมงจนฮอดเลขออก บ่ได้เสียเงินพอบาทงวดนี้แม่นซื้อก็บ่ถูก ก็เลยว่าเป็นจั่งบุญจั่งคุณอยู่นอนหลับ <laughs> นี่นะคะพี่น้อง
บ่เบิ่งอยู่ว่าไงต้นเพิ่นไปสิตะเลขออกแต่คือเด้อ
จั่งใดรถไปพังเนาะรถ
ฟังอยู่แต่ว่าฟังผ่านๆซื่อๆ
จ้า
เสียดายหลาย
น้ำก็บ่กิน
นี่ไง
นะคะบรรยากาศพี่น้องค่ะเดี๋ยวป๋อมแป๋มเตรียมตัวแต่งตัวกันค่ะพี่น้อง
นั่น จ้า
เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย